ลมแฮงจะต๋ายลูก จะไปไหนน่ะ ตี 5 อี่สมศรี จะต๋ายเหียแต่ลมดู พายุเข้า ไปไก๋บ่ได้นะลูก มันลมแรง แม่กั๋ว มีใผสักคนนะ ผ่อ ลม บึ้ง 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 อี่สองตั๋วนี่เนี่ย มันเริ่มดีแต่นะ พอเต๊อะ เสียงลมเนาะ แต่ว่าคุณสามีเอาอีอ้วนมาเดิน ป๊อจะป๊อปิ๋วอะ <laughs> โอ้ย แม่กั๋วปิ๋วลูก ปี้ไปให้ไก๋เย็นเต๊อะ ไป ไอ้ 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 หยุดก่อน แม่กั๋ว ลม โอ้ พายุเข้า เมืองไทยก็เป๋นกะ เมืองลาวก็เป๋น เฮ้ย หนาว ไอ้ หยุด เสียงลม เฮ้ย แม่กั๋วนะลูก ไปปอด เดี๋ยวจะปิ๋วนะเนี่ย ลมแรงมาก เสียงลม เฮ้ย ไปลูกไป ตรงไป เดี๋ยวก่อน รถ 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 เดี๋ยวก่อน หมูคะ หมู ฝนจะตก แดดจะออก ลมจะแรงแค่ไหน ก็ต้องออก ก็ต้องปาหมาออกมาเดินนะคะ เถอะ เริ่มดีแล้วนะ ลมแฮงมาก เสียงลม โอ้ย หนาว ตี 5 อี่สมศรี เฮ้ย วันหยุดนะเนี่ย แต่คืนนี้แฮงกว่านี้อีก พายุเข้า ไปแล้วลูกไป ซูเปอร์มาร์เก็ต มีใผสักคนนะ ลมมันแฮง ก็จะมีแต่รถแท็กซี่วิ่ง เพราะว่าเขาไปแอ่วกั๋นนะ คนไปแอ่ว มาเร็ว ตับปิ๊กตับปิ้ง ตัง เสียงลมขนาดนี้ แล้วใผจะออกจากบ้าน มีไอ้สมศรีนี่แหละ ดับปิ้ง มีแต่ร้านจักรยานน่ะ มันจะมีรถ ร้านมอเตอร์ไซค์อะ เพราะว่า ส่วนน้อยติ มอไซค์มันอยู่นอกเมืองปู้น ร้านซ่อมมอไซค์มันไก๋ ส่วนมากเขาใจ๊จักรยาน มาเลยลูกมา ลมแรง เอา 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 ไป มาเร็ว ข้ามเลย อีหมูมาแล้วมันลมปัดมัน <laughs> มาเร็วลูกมา ข้ามเร็วๆ ไปจับใครมา มาเร็วๆ มันต้องเดินไปไหน แม่มันอุ้มนะ มันกลัวลม แต่มันก็ใค่ออกบ้าน ไปละแม่ ไปละเด้อ มาเร็วลูกมา ไปเลย ไป ไปเลย โก้ โก้ เออ ไปเลย <laughs> อีหมูเอ้ย วิ่งแล้วเร็ว วิ่งแล้วเร็ว จะถึงบ้านแล้วลูก <laughs> ลมมา มันชอบลม <laughs> โอ้
Come here.